สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมสวัสดีวันอังคารนะครับที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับอีกแป๊บเดียว 2 วันสิ้นเดือนแล้วทำไมกุมภามันเร็วกว่ามกรา <laughs> อาจจะมีวันน้อยกว่าใช่ไหม29 30 31ก็ 2 วันเองแต่ทำไมเรารู้สึกแบบเดือนนี้มันเร็วมากนะครับผมก็กราบสวัสดีทางช่อง YouTube นะเช้าวันอังคารนะครับไอ้เช้าวันพุธที่ 28 นะครับผม ก็ โอเคมาชมเลขกลุ่มวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ ผมมองว่ามันเฟี้ยวอ่ะ กลุ่มเลขเนี้ยมันเฟี้ยวแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกระแสแต่ว่าลักษณะของตัวเลขนะครับคู่เลขเดิมๆมันเป็นเลขค่อนข้างลุยขาลุยนะครับเดี๋ยวเรา มาชมรีวิวของเลขกลุ่มนี้กันก็คือ3685 3685นะครับ หวยตั้งชื่อว่าคิดว่าใช่ก็จัดไปนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะถ้าใครต้องการดูเลขคู่ทั้ง3คู่เป็นพื้นฐานนะครับกลับไปชมได้ในคลิปเดิมๆนะก็จะมีเลขคู่3663นะครับ6886แล้วก็5885ทั้ง3คู่เนี่ยมีจุดเด่นคล้ายกันอยู่เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะ ความสามารถในการทำงานวิธีการทำงานของเขาค่อนข้างเก่งเก่งทั้ง3คู่เลยแล้วมาอยู่รวมกันจะขนาดไหนนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะดูเลขกลุ่ม3ตัวนะครับก็ประกอบไปด้วยเลข368 863 586 685นะครับเลข3ตัวก็ทำรีวิวไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับรีวิว2ตัวกับ3ตัวเนี่ยจะเป็นแบบภาพรวมนะแต่ถ้าเป็น4ตัวคุยจะอ่านตามตำแหน่งจะมีความต่างกันนิดหน่อยนะครับก็ไม่นิดแหละเยอะพอสมควรนะครับอ่ะมาชมรีวิวว่า คิดว่าใช่ก็จัดไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรก็ขอพูดในด้านของ4ตัวท้ายก่อนนะครับนี่แหละที่มาของคำว่าคิดว่าใช่นะครับก็จัดไปก็คือ ลงท้ายนะครับเลข6ไม่ใช่ดิ ลงท้ายเลข3685นะลงท้ายเลข5นะครับ คนมีเลข5แน่นอนครับเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาดีมั่นใจในตนเองนะครับแล้วก็ เวลาคิดเวลาทำอะไรมักจะพิจารณาก่อนเสมอนะครับผมนี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยคือเวลาที่เขาคิดอะไรแล้วเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นแบบนั้น ประมาณนั้นน่ะ คือเหมือนเขา มองว่าถ้าเกิดว่าเรา เห็นสิ่งนี้แล้วเราพิจารณาแล้วว่าโอเคได้ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านเนี่ย นั่นคือที่สุดแล้ว ก็จะมีความหัวแข็งอยู่พอสมควรนะครับ เต็ม10ให้สัก8เพราะมีเลขหัวแข็งมันนี้อีก แต่คือให้สัก8เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเจอข้อมูลหรืออะไรที่เขาตัดสินใจไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยจากประสบการณ์เขาเนี่ยอันนี้แหละโอเคทางนี้แหละโอเค แล้วไปเจอคนที่มีข้อมูลแน่นกว่า หรือข้อมูลใหม่ๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเขาก็สามารถปรับตัวได้นะ แต่คุณต้องแน่นกว่าเขาจริงๆ นี่คือความหัวแข็งของคนเลข5แต่ก็ไม่ได้แข็งมากจนไม่ฟังอะไรเลย เหตุผลเยอะจริงครับ แต่ก็ฟังอยู่ และตำแหน่งต่อมายิ่งเป็นตำแหน่งเลข8ด้วยนะครับ แนวคิดเป็นเลข8ด้วย เพราะฉะนั้นแนวคิดวิธีการพิจารณาของเขาเนี่ย ถ้าเขาตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมันใช่ละ เฮ้ยเนี่ยมันแนวทางละ เขาจัดเลยนะ เขาไม่รอเลย เขาจะหาวิธีไหนก็ได้ ที่ทำให้ไอเดียในหัวเนี่ย มันพุ่งพล่านออกไป ข้อดีที่มันดีกว่า58ที่มัน8อยู่ข้างหลังนะ ข้อดีมันคือมันเล็งก่อนทุกครั้ง ถ้าเทียบเหมือนมวยนะก็เหมือนมวยพวก boxing อ่ะ เขาจะเล็งแล้วเขาต่อย เล็งแล้วต่อยเล็งแล้วต่อย แต่ถ้าเป็น58เนี่ยมันโอ้โห สาวไปก่อนนะแล้วใส่จังหวะแบบ พอหมัดถึงตัวเมื่อไหร่ก็เต็มที่อะไรเงี้ยแต่นี่คือเล็งก่อน เล็งแล้วค่อยปล่อยเล็งแล้วค่อยปล่อยนึกภาพออกใช่ไหมครับจะเป็นคนประมาณว่า เล็งก่อนว่าที่จะทำคืออะไร แล้วก็เวลาทำจะเต็มปุ๊บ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 ทำแบบปุ๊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 บไปเลย แล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือตำแหน่งต่อมาการถ่ายทอดเป็นเลข6เขามักจะไม่ค่อยพลาดในสิ่งที่เขา เลือกแล้ว มันต้องได้มันต้องเกิดมันต้องเป็น มันต้องมี เล็งอะไรปุ๊บต้องได้อย่างนั้นแล้วหาวิธีการที่แบบแยบยลมากๆในการที่จะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น ถามครูเอกนะครูเอกมองว่ามันเป็นลักษณะคล้ายกับดาวโจรอะ เลิกโจรอะ นึกภาพออกอย่างวิธีทางลัดอะไรพวกนี้ทำได้หมดเลย นะครับทำได้หมดเลยทำแบบมีระบบด้วย เหมือนถ้าใครอยากดูเรื่องที่คล้ายๆนี่ผมเคยเขียนเลข5885ไว้เทียบกับหนังเรื่อง Catch Me If You Can เป็นหนังที่ทอมแฮงค์แสดงร่วมกับดิคาปิโอนะครับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเป็นหนังยุคกลางๆแล้วกันอาจจะบอกว่าเก่าก็อาจจะเป็นโยงไว้คุยอย่างนี้แหละ นะครับก็คือเก่งมากเก่งในการทำอะไรก็ได้ สิ่งที่ต้องระวังในการที่มี685ท้ายนะสิ่งที่คุณต้องระวังนะคือความต้องการของคุณเอง แล้วก็ไอ้ความมีศีลธรรมนี่แหละ ที่คุณควรจะมีนะเพราะคุณเก่งมากๆในการคิดแล้วก็การจัดการสิ่งที่คุณต้องการยังได้อย่างรวดเร็ว คุณคิดออกหมดอะว่าจะต้องยังไงคุณเหมือนอย่างที่บอกอะมวย boxing อะมันดูน่าดูนะใครเคยดูมวยรู้สึกมวย boxing มันน่าดู แล้วมันดูแบบมันคลาสสิกอะ วิธีการของคนมันขนาดนั้นนะมันล้ำลึก มันแยบยล แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณนี่มันโคตรเก่งแล้วล่ะไม่มีใครทำอะไรคุณได้อันเนี้ย <laughs> ก็ระวังเลยสำหรับคน685นะครับแล้วทีเด็ดสุดก็คือในกลุ่มนี้ในกลุ่ม4ตัวนะ685นี่ก็ว่าทีเด็ดแล้ว และทีเด็ดสุดก็คือ ตำแหน่งข้างหน้าหมายเลข3ตำแหน่งที่เป็นวิธีการประทำเพราะฉะนั้นคุณน่ะจะไม่ค่อยเน้นการที่เอาแค่ไอเดียที่มันมีนะโอ้ แพรวพราวเนี่ยไม่ใช่แค่คิดหรือจินตนาการหรืออยู่เบื้องหลังคุณเป็นคนที่ชอบลงมือทำเอง ทุกอย่างทำเองหมด ใครอยากรู้สไตล์แบบนี้ผมว่าโอ้โหไปดูหนังทั้งเรื่องเลย Catch Me If You Can นะครับทั้งเรื่องเลยสไตล์นี้เลย3685เลย สิ่งที่เขาควบคุมคือตัวเองอะ พรสวรรค์ก็มาเต็มไอเดียความคิดก็มาเต็มความต้องการเต็มเปี่ยมพลังล้นมากนะครับชอบสิ่งไหนจัดสิ่งนั้นทันทีทันใดไม่มีไม่ได้ครับได้หมด พลังมันเยอะอะทั้งเก่งลงมือทำด้วยคิดด้วยทำด้วย แรงผลักเยอะมาก นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะคล่องแคล่วทั้งแนวคิดและการลงมือทำนี่คือสุดเหมือนกันนะกลุ่มนี้ชอบ วิธีการทำงานแต่ ถ้าจะบอกว่าภาพรวมมันดูกะล่อนไหม ก็จะบอกงั้นก็ได้กะล่อนศรีธนญชัยอะไรพวกนี้ แต่ลองเราให้เรานึกดูว่าถ้ากะล่อนศรีธนญชัยแล้ว มีการควบคุมแบบตัวเจ้าชะตาเนี่ยควบคุมในทิศทางที่ดี เช่นมีศีลธรรมสวดมนต์ไหว้พระอะไรพวกนี้หรืออะไรก็ตามที่เป็นศาสนาไหนก็ได้นะครับ ในการฝึกตนเองให้อยู่ในครรลองของธรรม มันจะยิ่งเก่งมันจะยิ่งไปในทางเชิงบวกไง แต่ถ้าเกิดว่ามีการควบคุมนะผมการันตีได้เลยไปทางลบอย่างเดียว <laughs> เพราะมันคนที่เก่งหาตัวรอดเอาตัวรอดเก่งสุดๆอ่ะคือไอ้วิธีการเอาตัวรอดหรือวิธีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเต็ม10ผมให้10อ่ะ เก่งเก่งมากเพราะเขาทำเองด้วยเขาไม่ได้แบบว่ารอให้คนอื่นทำหรือว่าวางแผนอยู่เบื้องหลังอะไรไม่ใช่เขาทำเองคิดแล้วก็ทำคิดแล้วทำประมาณพวก สมองเพชรอ่ะ ประมาณนั้นสมองเพชรเราทำเองด้วย ประมาณนั้น สุดยอดเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้สำหรับวิธีการทำงานนะ แต่ก็คุมยากเหมือนกันคุมยากใช้ได้เลยนี่คือ4ตัวท้ายครับส่วนบุคลิกด้านหน้าแน่นอนพวกนี้ผมก็พูดมันก็ไม่ได้ค่อยมองไม่ค่อยต่างจาก4ตัวท้ายอะไรบุคลิกด้านหน้าแต่ว่าข้อดีคือมันเป็น36ข้างหน้าเขามีความคล่องตัวแต่ดูดีนะแต่งตรงแต่งตัวดูดีดูภูมิฐาน แต่งทรงเหมือนถ้าใครชอบอ่านการ์ตูนหรือดูซีรีส์หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็เหมือนกับแบบ ผมจะบอกว่ามันเป็น character ของ คนที่วางตัวเก่งอะ เข้าได้กับทุกสถานการณ์แต่งตัวดีก็ได้แฟชั่นก็ได้ หรือให้ถูกกาลเทศะก็ได้ เป็นคนที่แต่งตัวได้หลากหลายอ่ะ นะวะเข้าสังคมเก่ง แล้วก็เป็นการวางตัวที่ดี นะครับเปิดเผยแต่แอบมีความลึกลับนิดๆหน่อยๆในตัว นะครับโอ้ผมว่า เฟี้ยวเหมือนกันนะสำหรับคนเลขนี้เป็นกลุ่มคนที่มีบุคลิกท่าทางดูน่าสนใจและก็น่าหลงไหลและก็น่าสงสัยในคนคนเดียวกัน <laughs> นะครับถ้าใครชอบสไตล์นะ6385ข้างหน้าก็ลองดูนะครับลองดู นะครับผม อ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังคร่าวๆนะ เรื่องเสริมต่อไปนะครับเรื่องการเงินของวันนี้ ผมมองว่า สิ่งที่คุณต้องระวังการใช้จ่ายแหละ เพราะคุณเป็นคนที่แบบเพราะยิ่งตัวเองรู้สึกว่าตัวเองหาเงินได้มากเท่าไหร่ มันไม่รู้เนี่ยมันก็ไม่มีหมดหรอกเป็นคนประมาณนี้มั่นมากมั่นมากในการใช้จ่ายไอ้ตรงนี้แหละความประมาทจะนำมาซึ่งความ ไม่แน่นอน ของชีวิตนะอันนี้ต้องระวังเพราะบางคนเนี่ยคนที่มีความมั่นใจสูงๆว่าตัวเองหาเงินได้เยอะเงี้ย ถ้าวันหนึ่งชีวิตมันพลิกผันจังหวะโอกาสมันไม่ได้ให้ขนาดนั้นถึงแม้ว่าตัวเองจะพลิกฟื้นมาได้ด้วยวิธีการต้องเป็นวิธีการที่ผมมองว่า ถ้าคุณเก่งขนาดนี้คุณหาแนวทางใสสะอาดแบบการหาเงินแบบใสสะอาดไว้อะ จะดีมากไม่ใช่แบบปล่อยปละละเลย ยิ่งเป็นเลขที่กับ ไหวพริบการเงินแบบนี้นะผมมองว่า หาคนดูแลการเงินดีๆให้คุณสักคนหนึ่ง จบเลยคล้ายๆกับเลข8888นั่นแหละหาคนดูแลหรือ ไว้ใจได้สักคนหนึ่งจัดการ คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งพะวงแล้วมานั่งแก้ปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรพวกเนี้ย จากการใช้จ่ายของคุณที่มันเกินตัวนะครับเพราะนั้นก็ถ้าจัดการได้เนี่ยจบเลยหาเงินเก่งมากนะครับ ถ้าเรื่องหาในเต็ม10ผมให้ 20-30 เลย นะครับส่วนเรื่องการจัดการเนี่ย มันต้องโยกไปโยกมาอ่ะผมว่าการจัดการมันให้สัก6แล้วกัน5-6ประมาณนี้ ไม่เยอะ นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่า ให้เขาตั้งใจอ่ะเฮ้ยนายลองตั้งใจจะเก็บอะไรอันนี้เขาทำได้นะถ้าแบบว่าตั้งใจใส่ความตั้งใจเข้าไปแต่เฉยๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็หาได้แล้วนะเอากระจายไปอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็อาจจะดูไม่โอเคนะในสำหรับบางคนนะก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเราทำธุรกิจที่แบบ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดเวลาเลขกลุ่มนี้ก็โอเคนะเป็นเบอร์ร้านเป็นเบอร์อะไรก็ถือว่าโอเคได้เช่นเดียวกันอ่ะนี่คือของการเงิน สุดท้ายเรื่องของความรักอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง เอาง่ายๆเรากำลังคบกับคนหัวหมอ อะไรที่มันสะดวกใจเขาอะเขาก็จะคบกับคนคนนั้น ชอบคนนี้เอาก็จีบคนนี้แล้วเขาจีบติดด้วยนะ นึกออกไหมเขา มีชั้นเชิงดี ในการเข้าถึงผู้คนในการเข้าสังคมในการหาคน คือเขาตอบโจทย์ตัวเองได้แต่ข้อด้อยเขาในเรื่องนี้คือเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของ อะไรที่เขาแบบมันจะต้องอย่างเงี้ย ต้องสไตล์เนี้ยต้องประมาณเนี้ยต้องแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ เขาก็สามารถแบบ คือ สมมุตินะเขาจะบอกว่าเป็นจุนเจ้าชู้กระล่อนอะไรก็ส่วนหนึ่งแหละนะครับ ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอาจจะไปทางนั้นได้ง่ายด้วยซ้ำง่ายกับพวกที่มันมี2 3ด้วยซ้ำเพราะนั้นไม่เลขทั้งกลุ่มนะโอ้โหลองคิดดูดิ3 6 6 8 5 8คุณลองคิดดูว่า <laughs> แต่เอามาใส่เรื่องของความรักจะขนาดไหนนะครับถ้าเขาแบบอยากได้อะไรมันต้องได้แล้วเวลาจะเลิกก็จะแบบ คนที่โดนบอกเลิกอ่ะจะมีความรู้สึกแบบ ตอบโต้ไม่ได้ นึกออกใช่ไหมคือไปแล้วทำยังไงมีดักนู่นดักนี่ดักนั่นเลิกด้วยดุษฎี เลิกแบบคล้ายๆกับซีโรลาบอ่ะ เอ๊ะยังรักกันอยู่ดีๆ ก็เลิกแบบเรางงๆอ่ะเลิกแบบงงๆอ่ะแล้วเราก็ตอบโต้ไม่ได้อ้าวเลิกแล้วเหรออะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเหตุผลอะไรเหตุผลเนี่ยผมมาดักนู่นนี่นั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึงมาจนเรารู้สึกแบบ คือถามว่าใจร้ายไหมก็ใจร้ายนะถ้าเกิดว่าเขาจะไม่เอาแต่ถ้าถามว่า เมื่อไหร่ที่คนคนนี้ ตกลงปรงใจหรือหลงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าชอบใครสักอย่างมันจะมีของตายอยู่หนึ่งคนที่มันจะเป๊ะๆเขามากๆอันนี้ตัวเจ้าชะตาต้องระวังนะเพราะเมื่อไหร่คุณหลงหรือคุณติดอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักหรือติดใครสักคนหนึ่ง คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับตาลปัตรแบบ พลิกกลายเป็นคนที่ตามคนคนนั้นมากๆเพราะคุณเชื่อว่าเนี่ย คุณจะต้องได้นี่แต่อย่างที่ผมบอกนะเรื่องของ emotion เรื่องของความรักเนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ว่า ถึงเราจะเก่งแค่ไหนความสามารถในการทำงานการหาเงินการอะไรพวกนี้เราจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราชอบคนที่เขาไม่ชอบเราอะ <laughs> ถึงให้คุณจะเก่งแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถครอบครองใจเขาได้นะ อันนี้คือมุมมองผมมองแบบ ถ้ามึงกระล่อนนะสมมติเป็นคนไม่ดีถ้ามึงกระล่อนนะ ถ้าเขารู้สึกว่าไม่โอเคกับมึงมึงจะทำยังไงวะ <laughs> มึงจะต้องลดความกระล่อนของมึงหรือเปล่ามึงจะต้องลดความ แพรวๆของตัวเองลงไหมอะไรเงี้ย เพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าคนไหนยอมถ้าการคนที่มีกลุ่มเรื่องนี้แล้วยอมลดนะนั่นคือนั่นแหละ เขา อาจจะชอบคุณแหละก็ได้นะครับอ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับน่าจะครบถ้วนที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ